ถ้าแมนยูสามารถยืมนักเตะซิตี้ได้ สาม คน สอง เดือน เลือกใครบ้าง อืม คอนเทนต์นี้น่าสนใจนะครับ เป็นคอมเมนต์ในไลฟ์เมื่อคืนนะ ซึ่งผมไม่ได้พูดนะครับ แต่ผมจำไว้แล้วว่าพรุ่งนี้ผมจะเอาไปต่อยอด เพราะมันน่าสนใจมากนะครับ คำถามคือเอาใครบ้างดีวะ ความเป็นจริงผมอยากได้มากกว่า สาม นะ เพราะแมนยูตอนนี้มันขาดมากกว่านั้น แต่ไม่เป็นไรครับ ได้ สาม ก็เอา สาม นี่แหละ ก่อนจะเข้าเรื่องนะ ใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบ กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วย อยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรมาเมนต์ไว้ใต้คลิป แต่มีเงื่อนไขคือต้องกดติดตามก่อนนะ ใครไม่ติดตามผมไม่ทำคอนเทนต์ให้นะครับ โอเค เข้าเรื่อง คนแรกครับ พอกันที ไอ้แบ็กซ้ายที่ไม่ธรรมชาติไม่พอยังเสือกไป invert ฟูลแบ็กด้วย เดียโก้ดาโล มึงกลับไป สลับหมุนเวียนและไปแย่งตำแหน่งกับมาสรีในแบ็กขวา แบ็กซ้ายปล่อยให้กวาดิโอมาเล่นครับ ตำแหน่งต่อไปครับ ความเป็นจริงผมอยากได้พวก ฟิลโฟเดน ซาวินโยอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะ แต่ ผมขอเพิ่มมิติในเกมรุกจากตรงกลางก่อน ผมอยากได้ความหลากหลายในตรงกลางมากขึ้น เพราะฉะนั้นขอจิ้มไปที่เบร์นาโดซินวาครับ เป็นตัวที่สองที่ผมจะเลือกมาเติมเต็มสักสองเดือน เชื่อว่าเบร์นาโดซินวาน่าจะช่วยแดนกลางของแมนยูให้มีมิติเพิ่มขึ้นได้ ไม่มากก็น้อย <laughs> และตัวสุดท้ายครับ เมื่อแมนยูและนาทีนี้ผ่านพรีเมียร์ลีกไปเจ็ดนัดยิงได้ห้าลูก บอกเลยหน้าขวาหน้าซ้ายหน้าเป้า ไอ้หกตัวสักกระเบือหมด ไม่มีใครอยู่ในช่วงมั่นใจหรือไม่มีใครฟอร์มดีสักคน เพราะฉะนั้นคนที่จะช่วยได้ก็น่าจะเป็นเออร์ลิน บราวน์ ฮาแลนด์ โอเค เขาคงได้บอลไม่ต่างจากอยู่ซิตี้หรอก เผลอๆได้น้อยกว่าด้วย แต่ถ้าเขามีโอกาส เขาน่าจะไม่สักกระเบือเหมือนโจชัวหรือฮอยลุนอ่ะ อย่างน้อย ได้ฮาแลนด์มา แมนยูน่าจะมีประตูมากขึ้น ตามนี้แล้วกันนะครับ กัวเดีโอ เบร์นาโดซินวา และเออร์ลิน บราวน์ ฮาแลนด์ เดพีคนหนึ่งนะครับ จิ้มได้สามคนจากซิตี้ จิ้มใคร และก็ไม่ต้องมาแล้วนะ ถ้าเป็นลิเวอร์พูลล่ะ ถ้าเป็นอาร์เซนอลล่ะ ไม่ต้องแล้วมั้ง <laughs> เอาแค่ซิตี้พอเพราะนี้ใส่เสื้อซิตี้มา ก็เลยอยากทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับซิตี้นะครับ กดติดตามช่องให้ด้วยนะ